รู้หรือยังครับว่า Hard Disk รุ่นเก่าหรือ Hard Disk ที่ไม่ใช่ของ Synology จะใช้กับ NAS รุ่นใหม่ของ Synology ไม่ได้ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเลยอันนี้ผมทำการทำคลิปนี้มาเพื่อบอกลูกค้าเก่าๆนะครับที่ซื้อ Synology ไปใช้งานได้ดี แล้วก็ยังใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยใช้มา 3 ปี 4 ปี 5 ปี หรือร่วม 10 ปีก็มีนะครับจะบอกว่าปัญหาสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าวันนี้ NAS ของคุณเสียนะครับคุณไม่สามารถที่จะถอด Hard Disk จากตัว NAS เครื่องเก่าเนี่ยมาใส่กับตัว NAS Synology เครื่องใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดที่ผมพยายามจะบอกในคลิปนี้ เรามีวิธีการแก้ไขหรือมีวิธีการรับมือยังไงบ้าง ผมพยายาม list มาให้ได้ประมาณ 4 หัวข้อนะครับ ก็คือ 1. NAS ของคุณยังใช้ได้ดีอยู่ ไม่มีปัญหาเลย แล้วคุณไม่อยากจะลงทุนอะไรเพิ่ม แต่มันก็ยังไงก็ต้องมีการลงทุนนะ คือคุณต้องทยอยเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ที่มีอยู่ในเครื่องนะตอนนี้ครับเป็นของแบรนด์ Synology ทั้งหมดครับผมทยอยเปลี่ยน สมมุติว่าคุณมี NAS ที่เป็น2 bay คุณก็ทยอยเปลี่ยน 1 ลูก แล้วก็พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ repair มันอีก 1 ลูกเติมเข้าไปก็ repair อีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ระบบมันกลับมาปกติ เท่ากับว่าคุณได้ ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่นะครับ2ลูกเลย ถ้าเกิดคุณมี 4 ลูกคุณก็ทยอยเปลี่ยนไปทั้งหมด 4 ลูกนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะครับ ก็คือฮาร์ดดิสก์ที่มันเคยใช้มานานเนี่ยมันเหมือนยางรถยนต์มันอาจจะเริ่มเสื่อมเริ่มสึกลงไปนะครับ การเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ก็ มีผลดีมากกว่า และประเด็นที่ 2 คือคุณจะได้โอกาสปรับขนาดของฮาร์ดดิสก์ไปในตัวเลย สมมุติว่าคุณเคยซื้อเป็น2เทราไบต์ไปแล้วคุณเปลี่ยนนะครับ ก็ทำให้คุณเลือกเปลี่ยนได้ว่าฉันจะเอา4เท6เท8เทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเลือกได้เลย เหมือนกับมีโอกาสใหม่ครั้งในการเลือกฮาร์ดดิสก์ที่มันใหญ่ขึ้นเนาะนี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือต้องสำรองข้อมูลครับสำรองด้วย external hard disk ซื้อตามห้างหรือตาม IT Mall ต่างๆ ก็สำรองจาก NAS มาที่ตัว external hard disk เผื่อว่าถ้าเกิดวันนี้ NAS เกิดเสียปุ๊บคุณก็ยังมีข้อมูลในการที่จะเอามาใช้งานก่อน เพียงแต่ว่าข้อเสีย external hard disk เดี๋ยวนี้ sizing ใหญ่สุดนะผมเดาว่าน่าจะอยู่ประมาณ 20 เทราไบต์เท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าเกิดใครมีข้อมูลที่เยอะมากกว่า 20 เทอาจจะไม่ตอบโจทย์นะ ข้อที่ 3 ไม่ต้องซื้อ external แต่เป็นการ backup ไปขึ้นไปที่ cloud คุณอาจจะซื้อแพ็กเกจ cloud เจ้าดังๆ เช่น Google Drive Dropbox หรือ OneDrive อะไรก็ได้นะครับ backup นะครับจากตัว NAS ขึ้นไปที่ cloud ก็ได้เหมือนกันอีกวิธีหนึ่งค่าใช้จ่ายคุณก็control ด้วยตัวคุณเองเลยว่า คุณจะซื้อกี่เทหรือจะซื้ออะไรยาวนานแค่ไหนนะครับก็เลือกได้เลย ข้อเสียก็คือตัวการ backup ขึ้นไปก็ใช้เวลา take time เพราะว่ามันจะต้องวิ่งจากอินเทอร์เน็ตที่บ้านคุณขึ้นไปที่ cloud ของเขานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่สิงคโปร์ไม่ได้อยู่ในไทยนะครับเพราะฉะนั้น bandwidth มันก็เลยต้องถูกจำกัดอยู่นะฮะแล้วก็ในตอนที่คุณมีปัญหาคุณก็ค่อยดาวน์โหลดลงมา แต่ก็แน่นอนการดาวน์โหลดตัวไฟล์ลงมาก็ทำให้ได้ช้าลงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนการใช้งานผ่านภายในอยู่แล้ว ส่วนสุดท้ายนะครับ วางแผนลงทุนซื้อ NAS ใหม่ทั้งชุดเลย ก็คือ สมมุติว่าณวันนี้คุณใช้ NAS รุ่นเก่าแล้วกัน สมมุติเป็น 713 plus 715 plus คุณก็อาจจะมองว่าคุณก็โอเคกับตัว NAS ที่เป็นรุ่น 2B อย่างเงี้ยก็อาจจะมอง 725 plus ไปเลยนะครับ แล้วก็ซื้อ hard disk ชุดใหม่ไปเลย แล้วก็ทำการ migrate data นะครับ หรือว่าทำการ sync data จากตัวเก่าไปตัวใหม่ไปเลย ไหนๆก็อายุขวบในการใช้งานมันค่อนข้างนานแล้วก็ไหนๆก็อัปเกรดไปเลย นี่ก็คือประโยชน์นะครับ อัปเกรดก็ดีกว่าในแง่ของ performance ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานก็ยาวนานต่อไปนะครับสี่หัวข้อนี้ผมก็เลยมายกเป็นตัวอย่างละกันสำหรับใครที่ใช้ NAS Synology อยู่แล้วมีอายุการใช้งานเกินนะครับ เกิน 3 ปีหรือ 4 ปีเป็นขึ้นไปนะครับ ก็ให้เป็นพิจารณาละกัน ทวนอีกที 1 ซื้อ Hard Disk Synology ทยอยเปลี่ยนใหม่ 2. Backup ใส่ external 3. Backup ขึ้น cloud 4. Migrate ไป NAS ตัวใหม่นั่นเองนะครับ อย่าปล่อยให้ NAS คุณพังแล้วคุณค่อยมาถาม BeeNAS นะครับ เพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะช่วยเหลือไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันจะเอาฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าไปใส่ใน NAS ตัวใหม่ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะบูตติดลงเฟิร์มแวร์ได้ข้อมูลจะหายไหม อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่ออะไรยังไงทักเข้ามาได้ครับที่ Line @SIBNet นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ